สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทีมงานธีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 สาย C นัดแรก คู่ที่ 2 พิกัด 116 ปอนด์จากเดิมเพชรหนองเรือเกียรติพันธมิตร มวยมาแทนเป็นติงลี่เสี่ยวุฒิชิปปิ้ง มาดูฟอร์มกันครับ มุมแดงเพชรลีลาเอ็นยูเดนอายุ 20 ปี สูง 164 เซนติเมตรเป็นมวยขวาจังหวัดกระบี่ ซ้อมที่ค่าย FA Group ชื่อเดิมเพชรลีลาสิทธิ์กำนันเจเล เป็นมวยจังหวะฝีมือเดินเปิดเกมสาดแข้ง ต่อยเตะปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดี ไฟต์ล่าสุดเมษายน 65 ชนะน็อกยก 3 เพชรอานนท์นกเขากม 11 มุมน้ำเงินติงลี่เสี่ยวุฒิชิปปิ้ง อายุ 19 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดเชียงราย ซ้อมที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือ ชื่อเดิมติงลี่สู่หลวงงดยก เป็นมวยครบเครื่องจังหวะฝีมือ เตะแข้งต่อยหมัดมีศอก ไฟต์ล่าสุด กันยายน 65 ชนะคะแนนเพชรบุญชู แอดสันปะตอง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว ชอบไปที่มวยยืน การผ่านมวย วันนี้ชอบไปที่เพชรลีลาเอ็นยูเดนจะชนะติงลี่เสี่ยวุฒิชิปปิ้งไปได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 สาย C นัดแรก ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่ชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งครับ